รู้สึกยังไงเวลาที่คนของคุณเงียบหายไป คุณอาจจะรู้สึกกังวล รู้สึกไม่ดี หรืออาจจะรู้สึกสงสัยว่าภายใต้การที่เขาเงียบหายไปนั้นเนี่ย ความสัมพันธ์ของเราสองคนจะเป็นอย่างไร และเขาจะ take action แบบไหน ถ้าหากว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่กำลังมีข้อสงสัยตรงนี้อยู่ ถ้ากำลังมีปัญหาตรงนี้อยู่ค่ะ มาจบปัญหานี้พร้อมกันกับ Queen H ได้ใน Pick A Card วันนี้ เพราะ Queen จะชวนทุกคนมาดูกันค่ะว่าที่เขาเงียบหายไปนั้นเนี่ย เขามี plan มีแผนที่จะ take action หรือทำอะไรกับคุณต่อไป มาจัดเต็มกันแบบจุกๆ พร้อม Queen ได้ใน Pick A Card วันนี้ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่มันเป็นของคุณ เพราะงั้นฟังให้จบนะคะ กลับมาพบกับ Queen H กันอีกแล้วค่ะ Queen เป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษา แล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนค่ะ Positive Wing Positive Way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะ Queen ก็จะชวนทุกคนมาทำ Pick A Card กันในหัวข้อที่ว่าที่เขาเงียบหายไปนี้นะ เขาคิดจะ take action อะไรกับคุณบ้างค่ะ เรามา find out กันแบบจุกๆ ฟาดๆกันเลยดีกว่านะ เอาให้รู้กันเลยค่ะว่าจะ take action อย่างไรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ตรงนี้เนี่ยคุณฟังคำทำนายในวันนี้ไปพิจารณาด้วยตัวคุณเองค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ อยากบอกกับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading ดังนั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันการขอคำปรึกษาการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ ใครอยากปลดล็อกชีวิตอยากพลิกตัวตนนะคะ อยากประสบความสำเร็จอย่าลังเลที่จะหลังไมค์มาหาควีนได้ค่ะ ด้วยการดูดวงและการโค้ชที่มากกว่า สองหมื่น คนนะคะควีนเชื่อว่าควีนสามารถช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการได้จริงๆค่ะ แต่ใดๆนะคะ ฝากกดติดตามถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากช่อง Queen H ค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Super Thanks เป็นค่าครูให้กันและกันได้ด้วยนะคะ วันนี้เรามีไพ่อยู่ทั้งหมด สาม deck ให้กับทุกคนเลือกค่ะดูใน deck แรกค่ะจะเป็น deck น้องแมวนะคะ Cat Tarot นะคะ อันนี้คือ deck ที่หนึ่งค่ะ deck ที่สองนะคะจะเป็นโรงเรียนเวทมนต์นะคะ คล้ายๆ Harry Potter หนึ่งกลุ่มนะจ๊ะ และ deck สุดท้ายท้ายสุดเลยนะคะ น้องกระต่ายต้องมาแล้วนะคะ deck ที่สามค่ะ รักกองไหนชอบกองไหนเลือกได้เลยนะคะควีนเชื่อว่ามีเพื่อนๆที่น่ารักที่ทำ time stamp ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ I do appreciate a lot ค่ะ Then take a deep look ด้วยกันเลยดีกว่าว่าเป็นอย่างไร Let's get started ค่ะ
We used to have each other's playlists. No, no. Used to be each other's best friends. Yeah. And now we go our separate pathways, but your heart's still in mine. Yeah. And maybe we could try it next week again. But I don't wanna think we're toxic, but who cares? You said that we're over, hands under covers alone this time. But everything I see still reminds me of you. Bag of all your things, the memories of when I kissed you. Remember when we used to say to each other, we belong together, me and you forever. Tell me where you've been, yeah, since our break. I'm sorry that I blamed ya for things you can't control. I've been in a daze. I left my heart out to you so you could see me through. Though you still deserve better, you stick with me, 'cause everything I see still reminds me of you. Bag of all your things, the memories of when I kissed you. Remember when we used to say to each other, we belong together, me and you forever. Forever. We belong together, me and you forever.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือก deck ที่หนึ่งนะคะ ใครก็ตามที่เลือก Cat Tarot นะจ๊ะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่า ที่เขาเงียบหายไปแบบนี้นะคะ เขาคิดจะ take action อะไรกับคุณบ้างค่ะ มา take a deep look กันแบบจุกๆ พร้อม Queen H ได้เลยค่ะ แต่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กด super thanks ให้กำลังใจ Queen ด้วยนะคะ เป็นค่าครูให้กันและกันค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากช่อง Queen H ก็อย่าลืมกดปุ่มติดตาม และปุ่มกระดิ่งนะคะ ส่วนใครที่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ อยากปลดล็อกชีวิต อยากพลิกตัวตน อยากสมหวังในความรัก ก็อย่าลืมมาปรึกษา มาโค้ช มาพูดคุย หรือมาเปลี่ยนเบอร์กับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ ถ้าอยากประสบความสำเร็จต้องมีกุนซือที่ดี และด้วยความสามารถของควีนค่ะ ควีนเชื่อว่าควีนจะสามารถช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ ดังนั้นอย่าลืมมาปรึกษากับควีนนะคะ ทีนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าพลังงานที่ได้รับเนี่ยมีอะไรบ้างนะจ๊ะ The first one เลยนะคะ you got this one นะคะก็คือ Seven of Coins ค่ะ The next card นะคะก็คือ The Judgment ค่ะ And the last one เลยนะคะก็คือ no not the last one ค่ะ Queen of Cups นะคะ but the last one เลยนะคะก็คือ Three of Pentacles ค่ะ ควีนรู้สึกว่าบางคนในที่นี้นะคะกำลังคุยอยู่กับคนที่เป็นเพื่อนสนิทนะคะ หรือว่าคนที่เป็นแฟนกงแฟนเก่าอะไรเก่าๆที่วนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตนะคะ และรู้สึกว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยมีโชคชะตากันมานะคะ แต่จะเป็นโชคชะตาในรูปแบบของคู่แท้หรือคู่เวรคู่กรรมเนี่ยนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ However ค่ะควีนรู้สึกว่าคนของคุณนะคะกำลังลองเชิงคุณอยู่แล้วก็กำลังดูคุณอยู่นะคะควีนรู้สึกว่าเขาเนี่ยโฟกัสที่ชีวิตทางด้านการงานการเงินของชีวิตของเขานะคะ และการที่เขานิ่งเงียบการที่เขายังไม่คุยค่ะ มันคือการที่เขากำลังตกตะกอนกับตัวเองอยู่นะคะว่าเขาจะรับมือและจัดการอย่างไรกับชีวิตของตัวเองดีค่ะ เขากำลังรอ the right time ในการ come toward อยู่นะคะ คุณอยู่ในหัวของเขาอย่างสม่ำเสมอค่ะ และเขาก็คิดเรื่องของการติดต่อมาหาคุณหรือเรื่องของการพูดคุยกับคุณนะคะ ไม่ใช่ไม่คิดค่ะควีนรู้สึกว่าการกลับมารอบนี้เขาตั้งใจที่จะกลับมาแล้วทำให้ความสัมพันธ์มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ สร้างรากฐานสร้าง foundation ที่เป็นแบบพื้นฐานที่หนาแน่นให้กับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะนะนั่นคือสิ่งที่ควีนรู้สึกได้ค่ะ เขาอยากเป็นมากกว่าเพื่อน แต่ว่าในความรู้สึกของเขาอะค่ะ เขาก็มองว่าความสัมพันธ์ที่ดีมันควรเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันก่อน เริ่มต้นจากการ build friendship เนาะเพราะว่าจริงๆแล้ว actually อะ friendship มันก็คือรากฐานของความสัมพันธ์นะ เข้าใจปะเออมันเหมือนกับถ้าเราแต่งงานกับใครสักคนอะคนคนนั้นจะเป็นทั้ง lover ทั้ง best friend ทั้ง good partner ที่ดีสำหรับคุณ ทั้งแบบ supporter ที่ดีสำหรับคุณ he will be everything for you อะดังนั้นอะการที่มีรากฐานที่แน่นหนาที่ผูกพันกันนะคะ ย่อมเป็นเรื่องที่ดีในความสัมพันธ์ และเขาคิดว่าเขาจะกลับมา take action กับคุณแล้วก็พูดคุยกับคุณให้มากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่จุดที่เป็น committed relationship ในอนาคต แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เขาและคุณจะต้อง getting to know each other มากขึ้นกว่านี้ค่ะควีนรู้สึกว่าคุณอยู่ในหัวของเขาตลอดเวลา และเขาก็มองว่าคุณสวย คุณน่ารัก คุณนิสัยดีนะคะ คุณเป็นคนที่เอาใจใส่นะคะ เป็นคนที่น่ารัก loving caring เขามากๆเลยค่ะ และเขาอะก็อยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ เขาคิดเรื่องของการติดต่อมาหาคุณตลอด แต่ที่ยังไม่ทำหนึ่งอาจจะยังไม่ใช่ right time สองเขารอ right time ของเขา right time ตรงนี้เนี่ยเป็น right time จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรืออาจจะเป็น right time ที่เขารู้สึกว่า เฮ้ย มันถึงเวลาแล้วที่ต้อง take action นะคะ อันนี้ก็ต้องดูว่า actually แล้วมันคือแบบไหน แต่ของแต่ละคนมันต่างกัน ที่แน่ๆเขา pondering himself อยู่ว่า เขาจะวางคุณไว้ในสถานะตรงไหน เพราะการกลับมาในครั้งนี้เนี่ยเขาตั้งใจที่จะกลับมาแล้วให้ความสัมพันธ์มันดีไปเลยนะคะ มันได้พัฒนาไปมากขึ้นกว่านี้นะคะ ในสิ่งที่ควีนสัมผัสได้ค่ะ โดยภาพรวมเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะคะ กด ห้าห้าห้า น้อมรับคำทำนายดีๆ เพื่อให้คนของคุณติดต่อมา take action อย่างที่ไพ่ขึ้น และถ้าเขาไม่ยอม take action สักที กด ห้าห้าห้า ค่ะ เพื่อให้มัน take action สักทีหนึ่ง ต้องจัดแล้วนะนาทีนี้ต้องพึ่งการมูเตลูสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะ และที่สำคัญค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Super Thanks ให้กันนะคะ กดติดตามถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากช่อง Queen H ค่ะ และถ้าหากว่าคุณอยากจะรู้ว่าเรื่องราวจริงๆของคุณเป็นยังไง อยากเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันนะคะ ก็หลังไมค์มาหารือกับ Queen ได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนเบอร์ การโค้ช การปลดล็อกชีวิต การพลิกตัวตน การขอคำปรึกษาดีๆ ที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตดังที่คุณต้องการมาพูดคุยกับควีนได้ยินดีมากๆนะคะ so แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ อยากให้ทำหัวข้อไหนเสนอคอมเมนต์ได้เลยนะคะ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day have a great day ค่ะ See you in the next clip video นะคะ Bye. สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือก deck ที่สองนะคะ ใครก็ตามที่เลือก deck นี้เลยนะจ๊ะ Harry Potter เวทมนต์หนึ่งกลุ่มนะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่า ที่เขาเงียบหายไปแบบนี้นะคะ เขาคิดจะ take action อะไรกับคุณบ้างค่ะ มา take a deep look กันแบบจุกๆ พร้อม Queen H ได้เลยค่ะ แต่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กด super thanks ให้กำลังใจ Queen ด้วยนะคะ เป็นค่าครูให้กันและกันค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากช่อง Queen H ก็อย่าลืมกดปุ่มติดตาม และปุ่มกระดิ่งนะคะ ส่วนใครที่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ อยากปลดล็อกชีวิต อยากพลิกตัวตน อยากสมหวังในความรัก ก็อย่าลืมมาปรึกษา มาโค้ช มาพูดคุย หรือมาเปลี่ยนเบอร์กับ Queen ได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ ถ้าอยากประสบความสำเร็จต้องมีกุนซือที่ดี และด้วยความสามารถของควีนค่ะ ควีนเชื่อว่าควีนจะสามารถช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ ดังนั้นอย่าลืมมาปรึกษากับควีนนะคะ ทีนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าพลังงานที่ได้รับเนี่ยมีอะไรบ้างนะจ๊ะ สำหรับใบแรกที่ได้รับนะคะ Three of Swords ค่ะ The next card นะคะ Queen of Wands ค่ะ The next one นะคะ The third one ค่ะ The Hermit นะคะ and the last one เลยนะคะ you got The Justice นะคะควีนรู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่ในภาวะที่พร้อมจะคุยกับใคร including you นะคะ มันเหมือนกับว่า เขารู้สึกเครียดแล้วก็กดดันบางอย่างในชีวิตของตัวเองนะคะควีนรู้สึกว่าสำหรับบางคนในที่นี้อาจจะมีปากเสียงกัน มีความเข้าใจผิดกัน หรือว่าเลิกรากันหรือทะเลาะกันนะคะ หรืออยู่ๆก็มีเหตุให้ไม่ได้คุยกันสำหรับบางคน และมันทำให้เขารู้สึกไม่ดีแล้วก็รู้สึกเศร้า ที่ไม่ได้คุยกันในสิ่งที่ควีนสัมผัสได้นะคะ ควีนรู้สึกว่า คนของคุณ เขาอยากจะใช้เวลาเงียบๆ ตกตะกอนกับตัวเอง ตกตะกอนกับเส้นทางชีวิตของเขา ว่าเขาควรจะทำยังไงและขอเวลาในการจัดการแก้ไขปัญหาค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความรัก ที่มันเป็นปัญหาในตอนนี้ แต่มันแทบจะทุกๆเรื่องเลยในตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าทุกอย่างมันมารุมมาตุ้มในชีวิตของเขานะคะ และเขา รู้สึกไม่โอเค กับการที่เขาต้องแบกรับอะไรหลายๆอย่าง ในชีวิต เหนื่อยค่ะรู้สึกว่าเขาเหนื่อย ช่วงนี้เขาเหนื่อยมาก แล้วก็รู้สึกว่า ไม่อยากจะคุยกับใครอะค่ะ ในสิ่งที่ควีนสัมผัสได้นะคะ แต่ถึงอย่างนั้น เขาก็มีความคิดของการอยากไปต่อกับคุณค่ะ ตอนนี้เขากำลังชั่งใจกับตัวเองอยู่นะคะว่าควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ หรือถ้าจะไปต่อเนี่ย เขาจะต้องจัดการบริหารเวลาบริหารงานอย่างไร นะคะนะ นั่นคือสิ่งที่ควีนสัมผัสได้ค่ะ แต่ณตอนนี้เขายังไม่พร้อมคุยกับใครนะคะ อาจจะต้องให้เวลาเขาควีนเห็นเลขสามค่ะ อาจจะสามวันสามเดือนสามสัปดาห์ กว่าเขาจะ take action กลับมาหาคุณควีนรู้สึกว่ามันจะมี action ที่เกิดขึ้น มันมี absolutely แต่ว่า not not this moment นะ เพราะว่า this moment ตรงเนี้ยค่ะ อยากจะโฟกัสที่ตัวเองมากๆ อยากที่จะ ขอเวลาตกตะกอน กับตัวเองมากกว่า ทบทวนความรู้สึกของตัวเอง ทบทวนความต้องการของตัวเอง ทบทวนว่าฉันจะต้องจัดการแก้ไขปัญหาอย่างไร ปัญหาของตัวเองนั่นแหละ ไม่ใช่ปัญหาของอะไรเลยนะคะ แล้ว once เขา can solve problem ที่ happen ในชีวิตของเขาอะค่ะ ควีนเชื่อว่า เขาอาจจะติดต่อกลับมา หรือทักกลับมาหาคุณ ในการกลับมาเป็นเหมือนเดิมนั้น อาจจะต้องใช้เวลานะคะ อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ อันนี้สปอยไว้ก่อนเลยนะ อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ เพราะว่า เขายังไม่พร้อมที่จะ commit กับคุณ และยังไม่พร้อมที่จะโฟกัสในเรื่องของความรัก ดังนั้นถ้าคุณชอบคนคนนี้ค่ะ คุณต้อง give him time ให้เขา figure himself out ให้เขาจัดการตัวเองให้ได้ that everything is going to be alright นะคะ ถ้าคุณยังชอบคนคนนี้และต้องการที่จะไปต่อกับคนคนนี้อยู่ คุณต้องให้เวลาเขาจัดการกับชีวิตของตัวเองนะคะนะ ถ้าถามควีนนะตอนนี้เขาคิดจะทำยังไงกับคุณควีนก็คงตอบได้ว่าคงจะอยู่เงียบๆก่อน อยู่เฉยๆ โฟกัสที่ตัวเอง แล้วก็ตกตะกอนกับตัวเอง และถ้าตกตะกอนได้แล้วเนี่ย คุณยังเป็นคนสำคัญในชีวิตของเขา เขาจะติดต่อกลับมา เขาจะค่อยๆกลับมาเป็นเหมือนเดิม นั่นคือสิ่งที่ควีนอยากจะบอกนะคะ กด ห้าห้าห้า น้อมรับคำทำนายดีๆ เพื่อให้คนของคุณติดต่อมา take action อย่างที่ไพ่ขึ้น และถ้าเขาไม่ยอม take action สักที กด ห้าห้าห้า ค่ะ เพื่อให้มัน take action สักทีหนึ่งต้องจัดแล้วนะนาทีนี้ต้องพึ่งการมูเตลูสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะ และที่สำคัญค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Super Thanks ให้กันนะคะ กดติดตามถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากช่อง Queen H ค่ะ และถ้าหากว่าคุณอยากจะรู้ว่าเรื่องราวจริงๆของคุณเป็นยังไง อยากเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันนะคะ ก็หลังไมค์มาหารือกับ Queen ได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนเบอร์ การโค้ช การปลดล็อกชีวิต การพลิกตัวตน การขอคำปรึกษาดีๆ ที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตดังที่คุณต้องการมาพูดคุยกับควีนได้ยินดีมากๆนะคะ so แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ อยากให้ทำหัวข้อไหนเสนอคอมเมนต์ได้เลยนะคะ May the force be with you all ค่ะ Just have a good day have a great day ค่ะ See you in the next clip video นะคะ Bye. สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคนที่เลือก deck ที่สามนะคะ ใครก็ตามที่เลือกน้องลูน่ากระต่ายนะจ๊ะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่าที่เขาเงียบหายไปแบบนี้นะคะ เขาคิดจะ take action อะไรกับคุณบ้างค่ะ มา take a deep look กันแบบจุกๆ พร้อม Queen H ได้เลยค่ะ แต่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กด super thanks ให้กำลังใจ Queen ด้วยนะคะ เป็นค่าครูให้กันและกันค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากช่อง Queen H ก็อย่าลืมกดปุ่มติดตาม และปุ่มกระดิ่งนะคะ ส่วนใครที่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ อยากปลดล็อกชีวิต อยากพลิกตัวตน อยากสมหวังในความรัก ก็อย่าลืมมาปรึกษา มาโค้ช มาพูดคุย หรือมาเปลี่ยนเบอร์กับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ ถ้าอยากประสบความสำเร็จต้องมีกุนซือที่ดี และด้วยความสามารถของควีนค่ะ ควีนเชื่อว่าควีนจะสามารถช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ ดังนั้นอย่าลืมมาปรึกษากับควีนนะคะ ทีนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าพลังงานที่ได้รับเนี่ยมีอะไรบ้างนะจ๊ะ สำหรับใบแรกที่ได้รับนะคะ Temperance ค่ะ The next card นะคะ The Hermit ค่ะ and the next one the third one นะคะคือ Page Four of Pentacles ค่ะ and the last one เลยนะคะ you got Ace of Pentacles ค่ะ ควีนรู้สึกว่าอีกไม่นานต่อจากนี้นะคะ คุณจะได้รับการติดต่อจากเขาค่ะ เพราะว่าคนของคุณเนี่ยใกล้ที่จะติดต่อมาแล้วนะคะ ในช่วงนี้นะคะ บางคนในที่นี้อาจจะเป็น twin flame relationship กันนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีความแตกต่างกันมากๆนะคะ ได้มาเจอกันค่ะ กล่าวคือคุณก็เป็นคนที่อีกแบบหนึ่ง คุณอาจจะเป็นคน extrovert เขาอาจจะเป็นคน introvert นะคะ มันมีความ different ความแตกต่างกัน แต่มันเป็นความแตกต่างกันในแบบที่สามารถเข้ากันได้ดี นึกออกปะอืม มันเป็นความแตกต่างกันที่เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ คุณเป็นน้ำเขาเป็นไฟ แต่สุดท้ายมัน balance กันได้ในสิ่งที่ควีนสัมผัสได้ ตอนนี้เขาเงียบ เพราะว่าเขาไปตกตะกอนกับชีวิตของเขาเองอยู่นะคะ เขาเป็นคนที่ผ่านความเจ็บปวดในเรื่องของความรัก เป็นคนที่มีกำแพงแล้วก็ยังไม่ได้เปิดใจให้กับเรื่องของความรัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จนกระทั่งเขาเนี่ยได้มาเจอคุณ คุณค่อยๆทลายน้ำแข็งในใจของเขานะคะ แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ย เขาก็ยังไม่กล้าที่จะ open up ให้กับความรักอย่างแท้จริง เพราะเขากลัวว่า once เขาเปิดรับในเรื่องของความรักอะค่ะ ชีวิตเขาจะไม่เหมือนเดิม ชีวิตเขาอาจจะมีความเปลี่ยนไปนะคะ แล้วเขากลัวว่ามันจะเปลี่ยนไปในทิศทางไม่ดี เขาเป็นคนที่ห่วงความเป็นส่วนตัวมากๆนะจ๊ะ แล้วเขากลัวว่าเฮ้ยถ้าเขาอะมีแฟน เขาจะต้องแบบแบ่งเวลามา spend time กับแฟน แต่เขาอะก็อยากจะ explore this feeling with you ก็อยากจะแบบ อยากจะลองไปต่อกับคุณดู อยากจะรู้ว่ามันจะเป็นยังไง ดังนั้นเนี่ยเขาจึงมีความย้อนแย้งในตัวเอง เพราะมุมหนึ่ง เขาก็อยากไปต่อกับคุณ แต่อีกมุมหนึ่งเขาก็ห่วงความเป็นส่วนตัว แต่ถึงอย่างนั้นค่ะควีนเชื่อว่าอีกไม่นานนะคะ หลังจากที่เขาได้ตกตะกอนเรื่อยๆนะคะ จากที่เขาเงียบไปตรงนี้เนี่ยควีนเชื่อว่ามันจะเป็นการตกตะกอนในทิศทางที่ดีเพราะ eventually แล้วนะคะ สุดท้ายเนี่ยคนของคุณเขาจะ come toward you มากขึ้นกว่านี้ เขาจะใกล้ชิดคุณมากกว่านี้ แล้วก็เปิดรับคุณเข้ามาในชีวิตของเขามากกว่านี้ค่ะ ให้คุณรอนะคะนะ รออย่างใจเย็นๆ รออย่าง positive อย่าเพิ่งไปรับฟังความคิดลบๆจากใครนะคะ เพราะแต่ละคนมีไทม์ไลน์ที่ต่างกัน ยิ่งถ้าคุณเดทกับคนที่เป็นก้อนหินมีกำแพงอยู่อ่ะ มันเหมือนกับคุณเคาะประตูที่เขาไม่ยอมเปิด คุณเคาะเท่าไหร่แต่เขายังไม่อยากเปิดเขาก็ไม่เปิด ดังนั้นน่ะ stop trying so hard หยุดพยายามในสิ่งที่มันเหนื่อยที่มันยากแล้ว be patient อดทนนิดนึง เพราะว่าความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองเนี้ยค่ะ Being patient is a key to success. การที่คุณอดทนได้ รอคอยได้ จะเป็น keyword ของความสำเร็จในความสัมพันธ์ และเขาจะเปิดใจให้กับคุณในที่สุดค่ะ ควีนเชื่อว่าเขาจะเปิดใจกับคุณและเปิดโอกาสให้กับความสัมพันธ์นี้ และเขาจะติดต่อมาและเขาจะค่อยๆ กลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ทุกอย่างมีtiming ของมัน รอให้เป็นก็พออย่าไปดิ้นรนนะคะ ยิ่งคุณดิ้น ยิ่งช้า แต่ถ้าคุณปล่อยจอยไป enjoy กับชีวิตของคุณไป เขาจะกลับมาไวแบบที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวเลยค่ะ กด ห้าห้าห้า น้อมรับคำทำนายดีๆ เพื่อให้คนของคุณติดต่อมา take action อย่างที่ไพ่ขึ้น และถ้าเขาไม่ยอม take action สักที กด ห้าห้าห้า ค่ะ เพื่อให้มัน take action สักทีหนึ่ง ต้องจัดแล้วนะนาทีนี้ต้องพึ่งการมูเตลูสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะ และที่สำคัญค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Super Thanks ให้กันนะคะ กดติดตามถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากช่อง Queen H ค่ะ และถ้าหากว่าคุณอยากจะรู้ว่าเรื่องราวจริงๆของคุณเป็นยังไง อยากเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันนะคะ ก็หลังไมค์มาหารือกับ Queen ได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนเบอร์ การโค้ช การปลดล็อกชีวิต การพลิกตัวตน การขอคำปรึกษาดีๆ ที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตดังที่คุณต้องการ มาพูดคุยกับควีนได้ยินดีมากๆนะคะ So แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ อยากให้ทำหัวข้อไหนเสนอคอมเมนต์ได้เลยนะคะ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day, have a great day ค่ะ See you in the next clip video นะคะ Bye.